สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิบ่ได้มาพาแซ่บเด้อสิมาถ่ายเครื่องเสียงให้เบิ่งจ้ะ อันนี้คือ power มีตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อย อันนี้ สูตรของเพิ่นที่เปิดอยู่หน้าร้าน ก็มี หยังคอร์ส EQ สองชั้น ก็มีนะ ก็จะมีเมกจ้ะ ข้างในก็จะเป็นตู้ อาจจะสั่นๆจักหน่อยเลยจ้ะมือใหม่ อันนี้จะเป็นตู้เบส
หอบใจโซโซ
15 นิ้ว ก็มี power จ้ะ
มาวัดตะโก
มีปรี
กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
จะไป เบิ่งด้านหน้าเด้อจ้ะ
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจก็ไม่พอ
เสียงรถสิดังจักหน่อย
นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอวอนหลวงพ่อช่วยท
อันนี้คือตู้
ี
เบส18 นิ้ว
บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี
นี่จ้ะ
อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
เสียงกลาง 12 นิ้ว ตู้แขวนแล้วก็ตั้งได้
สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมื่อก็งามตามหาเจดีย์
ถ่ายยังบ่อยากเป็นปานใดพี่น้องเอ้ย
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
นี่จ้ะ อันนี้มันจะเป็น
เป็นบุญ
18 นิ้ว
ที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
ถ่ายบ่อยากเป็นปานใดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
สมเด็จพันล้าน ที่พ่อมือขวา
ยังสั่นๆอยู่
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
จะเป็นชุดใหญ่ จะเป็นทางหน้าร้านเนาะ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญกันดาล สิ่งที่เคยตินแค่คิดให้ผ่าน
ซูม
ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ ที่เคยโดนที่พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตา
อันนี้
จะสัจจานิ
เป็นสูตรเปิดอยู่หน้าร้านเนาะ
เกรสะพระพุทธชิตา
เป็น EQ
สัพพโส
2 ชั้น
คุณพิภา
มีคอร์ส
สัมปโต นรุตตโม
มีมิก
มหาลาภัง สัพพสิทธิ
อยากได้ก็
ภวันตุเมสาธุ
เมนมาทาง
สาธุ
ใต้คลิปก็ได้เนาะ
สาธุ
อันนี้เป็น power 3 ตัว เป็นสูตรของเพิ่น อันนี้เป็น15นิ้วเบส ทรงเทอร์โบ 15 นิ้ว อันนี้15 นิ้ว
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
เล่นแบบเล่นรวมอ่ะจ้ะ ใส่ power ตัวหนึ่งกับปลีตัวหนึ่งก็ใส่ได้อันนี้จะเป็นมิกเซอร์
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เปรตจนว่าจอขึ้นคอสุเวทพันล้านที่ข้อมือขวา
ตัวนี้เป็นมิกใบ กี่ channel นะ อันนี้ 12 channel
ปัดเป่าความจน
อันนี้6 บ่
วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
อันนี้ตัวนี้8 channel จ้ะ แล้วก็มีตัวใหญ่ตัวน้อย
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด เคยติดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
บอกยังไม่ค่อยเป็นเด้อพี่น้อง
18 VV
ฐานะที่ยังล้มป่วย
อันนี้ สูตร 18 VV เนาะ
พ่อรวยโปรดช่วยนำพา
สูตรมัน ไปข้างในไปเบิ่งกัน อันนี้จะเป็นทรงเทอร์โบ15เนาะ แม่นปะ15 นิ้วเทอร์โบ แล้วก็ อันนี้ก็อยากได้ก็เอาไปก็ได้เด้อตัวนี้ ก็มีอันนี้15 นิ้ว
นิกโซ
มิกโซ15เนาะเป็นเบสจ้ะ
เบ
แต่ข้างบนเป็นเสียงกลาง 12 นิ้ว
คือจะเปลี่ยนบ่มีไม่ค
อันนั้น
นางงำลงใส่ขี้ดิน
เป็น15นิ้ว
คือจะโลกตายโต
เสียงกลางก็มีเสียงแหลมจ้ะ
คำว่ามี ได้ยิน
แล้วก็ตัวล่างเป็น18
ว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเขาบ่สนกันแล้วมีแต่แนวเหม็นคุย
18 เทอร์โบ อันนั้น21 ได้เนาะ
ไปหน้า
อันนั้น21 นิ้ว
กับคำว่าไว้จบ
ว่า15นิ้วจ้ะ15นิ้วเล่นเป็นเปิบธรรมดาในบ้านเฮา เป็นงานปาร์ตี้น้อยๆเป็นปีใหม่สงกรานต์ก็ได้เนาะในบ้านเฮาเปิดได้คู่หนึ่ง15นิ้ว
ใจประสงค์ห้างกลางฟ้า ว่าดงคนใจฟงปิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนก
ข้างในจะเป็น มีดอกเปล่า แล้ว มีตู้มี18 15นิ้วจ้ะไปเบิ่งกันเลย อันนี้18นิ้ว18นิ้วก็มีจ้ะ ก็มีเสียงแหลมก็มี อันนี้เป็น12นิ้ว ทำเป็นกลางก็ได้ มีหลายแบบจ้ะ อันนี้15นิ้ว อันนี้โค้งรอเนาะ มันจะเป็นโค้งรอ อันนี้จะเป็นโค้งธรรมดามันจะออกเพิ่นโค้งทำป่ะจ๊ะบ่12นิ้วโค้งทำ
รอ
หล่อบ่ พอพี่รถผ่านขอโทษด้วยพี่น้อง อันนี้เป็นดอกกิฟ เล็กที่ใหญ่จังหน่อย อันนี้ก็15นิ้ว ของ MBA โค้งรอ
พี่เร็ว
พี่ออดิโอบ่ พี่ออดิโอตัว เดี๋ยวพยายามเห็น อ๋อ ก็จะเป็น อันเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นแอม อันนี้จะเป็นแอม หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นอัน ตู้แบบ เล่นแบบได้เลยนะคู่หนึ่ง น่าจะ มีบลูทูธมีหยัง อันนี้คือกันนะ15นิ้ว เปิดได้เลยมันจะมีขยายในโตจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแอม น้อยแอมใหญ่
5 นาทีทาง 9 HD หมายเลข 30 ความรักที่เคยได้จากน้อง ไป คือลม
เขาถ่ายแล้วเมื่อกี้ตอน อาจจะเป็นตู้ลาก18 นิ้ว ตู้เสียบแบต สาดแบตได้จ้ะ อันนี้ก็15 นิ้วเลนร่วม ก็จะมีขยายในโตจะ เป็นขยาย
เสื้อขา
ใส่กับ15 นิ้วก็ได้
ก็ต้องแป้งตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม
4ใบ 2ใบก็ได้แล้วแต่ว่า เป็นไม้
ป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่ยังอุตส่าห์ละเฝ้าติดต่อตาม เห็นใคร
ถ่ายทันที่บอกว่าแล้ววะ
พี่ก็ได้ถามได้ข่าวคนงามไปอยู่อยุธยา
อันนี้เป็นงานนาลานเนาะ
จากสกลเมืองนองห่างลมจากนครพนมยังไกลทิ้งนา
อันที่ สุดที่เปิดอยู่นี่เนาะพี่น้อง
ทิ้งพระธาตุที่เคยไหว้บูชาจากอีสานบ้านนาแล้วลืมสัญญาที่เคยเว้ากัน
อาจจะเป็นมิกเซอร์
อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมละสองฝั่งเวียงจันทน์ เจ้าจากที่ไปหลายวัน
มื้อหน้าจะคอยมาบอกวัดมันเนาะว่าการใส่ในใดในใดเนาะ
เมื่อไรจอมขวัญ จะหวนกลับมา เสื้อผ้า
อันนี้ก็จะเป็น18 นิ้วเนาะ
ซอแซเวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา
อันนี้ก็แทกข้าง
เดี๋ยวนี้ฝนตกเดือนน้องพี่ตามหาน้องจนทั่วทารา
แล้วก็มีด้านบนนะ
ลำบากเราเกิดแดงจาน
มีหลายรุ่นเนาะ
จงกลับคืนมาเมืองนคร
ตู้ลากก็มีจ้ะ
พนม
หลายแบบ
อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน
อันนี้เป็นสูตรสับ 10 นิ้ว มี 6นิ้ว
ลืมหนุ่มกาฬสินธุ์
สนใจสุดใดก็ทักมาได้เด้อพี่น้อง
เคยนั่งเรือชมละสองฝั่งเวียงจันทน์ เจ้าจากที่ไปหลายวัน เมื่อไรจอมขวัญ
คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้าสบายดีบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮานำเด้อฝากติดตามนำเด้อ
จะหวนกลับมา ส่งฐานะซอแซเว หาแดงตั้งแต่ต้นเดือนนี้นะ เดี๋ยว